สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นบอกกระเทียมป่า แต่พามาเบิงแต่ว่าบ่ได้ไปเทิงพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ กำลังขึ้นเต็มเลยเห็นบ่ เห็นบ่จ้า แต่ว่ายายบ่ได้ไปอันนั้นเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปหมองคือขึ้นเขาหมองเคยไปมาอีกหมองหนึ่งหมองบ้านพี่คนไทยที่ยายต้อยเคยมาตอนนั้นแหละจ้ะ เต็มเลยเห็นบ่ กำลังออกเต็มเลย กำลังออกเต็มเลยจ้ะ ยายต้อยสิเอาจักหน่อยพี่น้องบ่เอาหลายจ้ะ แมวเยอะแมวเยอะ แมวเยอะ นะ กำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้อง มา เยอะด้วยเยอะด้วย ยายต้อยบ่ทันเอาหลายจ้ะบ่เอาหลาย พามาเบิ่งซื่อๆมันบ่ทันได้อันนั้นท่านยาวคักมีหม่องยาวหม่องนั่นแต่ว่ามันไกล ไกลหนทางยายต้อยก็เลยบ่เก็บจ้ะ ก็เลยสิมาเก็บทางนี้จักหน่อยหนึ่ง ทางนี้มันอันบ่ทันขึ้นหลายพี่น้องครับ อ่ะ ก็บ่ทันยาวคักแต่ว่ามันก็โอเคมันก็ยาวอยู่ ให้พ่อใหญ่ขับรถมาส่งจ้ะแต่ว่ายายต้อยสิย่างกลับเมื่อ มันขากลับยายต้อยสิย่างกลับจ้ะ เดี๋ยวยายต้อยขอตัวตั้ง ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องก่อนนะพี่น้องเนาะ เก็บเล็กน้อยพี่น้องเก็บเล็กน้อยบ่หลายดอกเดี๋ยวยายต้อยพาย่างเบิ่งวิวจ้ะ อ๋ออันนี้ยายต้อยก็บ่ออก อืมนี่พี่น้อง ออกเนาะ ใช้กรรไกรตัดจ้ะ กรรไกรมาตัด เอาจะต้นยาวๆพี่น้องบ่หลายดอก จักหน่อยพามาเบิง บ่เห็นเนาะ เบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็น มันยาวค่ะพี่น้องเอ้ย มันเพิ่งขึ้นจ้ะ แม่ว่าดึงเอาง่ายก็ว่า ให้ก็ตัดดู ตัวผ้าตุ่ม บ่ได้ยาวพี่น้องบ่ได้ยาวค่ะ มันยาวมันผัดไก่อันนั้นแล้ว มันผัดไก่ของทางนะยายก็เลยบ่อยากไปอ่ะ เดี๋ยว ถ้าดึงเอาแต่ดอก ต้นยาวๆหน่อย หลายอีหลีเด้อพี่น้อง หลายหลาย บ่ บ่ ชบลบอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้ยาว มันบ่ทันยาวพี่น้องยายต้อยขี้คร้านดึง มันหลายอยู่ แต่ยายต้อยขี้คร้านดึง ปีนี้บ่ค่อยกินกระเทียมจ้ะจะเป็นหยัง หลายอยู่เด้อพี่น้อง มันใหญ่แต่มันไกลถนนยายก็เลยว่า ไกลถนน อ่ามันขึ้นหลายๆกันจ้ะ ไกลหนทางพอ ยายก็เลยบอกเท่านี้ละไปเมียเฮา พี่น้องได้หน่อยนึงจ้ะ ได้อยู่ ได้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  เห็นปะ แค่ไปบ้านของมัน หน่อยเดียว พามาเบิงพามาเบิงพามาเลาะ พามาเลาะพี่น้องนะ พามาเลาะ น้ำมันนี่ก็มีจ้ะน้ำมันนี่ขึ้นไปนี่ก็มีขันยามหอนยามมันออก แม่นเบิดหนทางนี่ ยายเอาไปเอาหน่อยเดียว ย่านมันนั่นให้พ่อยายมาส่ง พ่อบ้านคันที่ย่างทั้งไปทั้งกลับมาสิไก่โพดยายเตยสิมีไงโพด <laughs> ยายสิมีไงโพดอยากเลย มันกำลังปงพี่น้อง ต้นไม้ต้นไหลกำลังสิปง เพราะว่าเสนอเขาก็หาย น้ำมันนี่ก็มีจ้ะมีเบิด นี่หอนย่างมันขึ้นมีเบิดจ้ะ เจ้าของบ้านเพิ่นมาอยู่หรอกเจ้าของบ้านเพิ่นไปเฮ็ดเวียก พี่คนไทยคือกันนี่แหละ ย่าง จังน้อยเขาเก็บขยะพี่น้อง ย่างไปวิกเตอร์ย่างคน ลมพัดอันนั้นอันนี้มาขยะ จังน้อยใจวันศาสตร์บ้านเขา เขาก็มานั่น อันนี้บ้านใหม่กันสะเทือนเด้อพี่น้องเด้อ เลย อยากส่ง อันนี้เนี่ย บ่สมูทปานใดเด้อ บ่ สวยบ่ ให้ตายสิหมุนให้เบิ่งซะ เบิ่งน้ำบ้านเขาโลดพี่น้องสะอาดบ่ ขาวขาวใสติ่งลิง แต่ยังขึ้นโน่น ผักอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยว ฮอดหม่องอันนั้นเดี๋ยวต่อยสิตายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อย่างมันก็เลยสะเทือนในเด้อพี่น้องเด้อ ให้บรรยากาศให้เบิ่ง อีกไกลอยู่ <laughs> อีกไกลอยู่กว่ายายต้อยสิฮอดบ้าน ไกลเติบอยู่จ้ะหลายกิโลอยู่ ถ่ายเบิ่ง บรรยากาศ ลายตาบ่ พี่น้อง มันบ่มีใบเด้อพี่น้อง เห็นบ่ มันบ่มีใบจ้ะ เพราะว่า ดอกมันสิออกมาก่อนใบมันสิมานำก้น ยืนข้างนี้มันจังสิ ชัดบ่ข้างนั้นจังสิชัด นะ เห็นบ่ เห็นบ่ ถ้าถ้าพันธุ์ใดที่มันสิออก ออกดอก มันสิเป็นจังซี่พี่น้อง มันจะไม่มีใบ ดอกมันสิออกมาก่อนจ้ะ เห็นบ่ ใบมันสิบ่ออก อ่าบัดบัดอันนั้นออกแล้วพี่น้อง มันจังสิออกจ้ะ ให้ต่อยยางขึ้นมาพูดหมองให้ต่อยยางมาเหมือนกัน เห็นบ่ โอ้ไกลๆ พูด หมองให้ต่อยยางมาพูดหมองเห็นติบิรถแล่นมาน้อยๆ ยางมานี่ยางมานี่อ้อมมานี่จ้ะ ขึ้นนอนมาสิเบิดเนิ่นหรอพี่น้อง ตอนเช้าบ่บ่บ่กล้าถ่ายให้หมู่เบิ่ง ที่มันเป็นดอก อันนี้อัน ต้นอันนั้นพี่น้อง นี่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เห็นไหมเขากำลังแตก กำลังแตกใบจ้ะเห็นบ่ แตกใบนี่ก็อันนั้นก็ซ่อมออกมานำพี่น้องถ้ามันสิเป็น หน่วยมันก็สิมีซ่อมดอกออกมาพร้อมเลย ใบมันบ่ทันได้ออก ตอนมันมันมันนั่นสลัดใบมันสิเป็น ลักษณะนี้แหละจ้ะ เห็นบ่ วิวพี่น้องเบิ่งวิว เฮ็ดต่อยยางมาหอนหมองเบิ่งวิวแล้วจ้ะ เป็ดหน่อยเล่นน้ำ เห็นบ่พี่น้อง น้องพากันลอยเล่นน้ำจ้ะ อันนั้นบ่อน้ำมันพี่น้อง พัดโฟม นี่เหมือนเสียง เสียงวู้วู้นั่นเสียงเป็ดได้เสียงนกด้วยพี่น้อง เป็ดน้ำ เสียงนกเสียงเป็ดน้ำ อยู่งามบ่ เสียงรถบัสมาละ นั่นมันบ่มีใบเด้พี่น้องมีแต่ดอกมันเห็นบ่ ต้นอันเดียวกันที่ได้ต่อยให้เบิ่งเมื่อกี้นี่จ้ะ เบิ่งวิวพี่น้องเบิ่งวิว เบิ่งสังเกตเบิ่งแล้วมันบ่มีมันบ่มีใบพี่น้องมีแต่ดอก มีแต่ดอกทั้งเบิดจ้ะ มันฟ้าวออกพี่น้องมันยันบ่ได้ออก ถ้าถ้ายายต้อยเคยลงไป นั่นแหละจ้ะ อันนี้คือตอนมันบานแล้วพี่น้อง ยายสิซูมให้เบิ่ง นี่ถ้ามันบานขนาดมันบานแล้วเด้อนี่ นี่ ขนาดมันบานแล้วแต่ว่ามันก็บ่มีบ่มีบ่มีใบจ้ะเห็นบ่ ใบมันเหี่ยวใบมันโรยแล้ว เอ้ยดอกมันโรยแล้วไหม มีเอ่อใบมันอันดอกมันโรยแล้วมันจังสิมี มันจังสิดอกมันจังสิขึ้นจ้ะ